สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม พี่เอานาฬิกา CASIO Edifice ของคุณผู้ชายนะครับที่เป็นตัวระบบพลังแสงมาให้ดูกันนะครับผมตัวนี้เผื่อว่าบางคนมองหานาฬิกาพลังแสงสักเรือนหนึ่งไว้ใช้งานนะครับผมเอาแบบที่ใช้งานง่ายๆ แล้วคุณภาพดีๆหน่อยลองดูตัวนี้ประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับตัวนี้นี่จะมาพร้อมหน้าปัดที่เป็นเอกลักษณ์ของมันคือเป็นลาย Kevlar นะครับเนี่ยบนหน้าปัดจะเป็นลายตารางเห็นไหมครับผมจะเป็นตารางในแนวนอนลงมาหน่อยนะครับผม ขอบตัวนี้จะเป็นขอบแบบขัดเงาเลยนะครับ จะให้อารมณ์แบบดูวิ้งวิ้งนิดนึงเห็นไหมฮะมันจะเงาเงาตรงขอบเนี่ยครับสีเงินเงินเนี่ยฮะตรงเลขที่มีเลข25 30ตรงนี้เป็นขอบเงินหมดเลยฮะหน้าปัดจะเป็นสีดำนะครับผมให้มาบนเข็มวินาทีที่ให้ไปเป็นสีแดงมาจะได้ตัดกับบนฉากหลังเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวพี่แกะดูนิดนึงนะครับผม ครับผม เป็นระบบพลังแสงนะครับ ถึงไม่โดนแสงก็ยังทำงานปกตินะครับ เพราะมีพลังงานสำรองอยู่ได้ถึง 5-6 เดือนนะครับเนี่ยฮะลองดูหลายๆมุมกันนะครับ บนหน้าปัดนี้บอกได้หมดเลยนะฮะเป็นระบบจับเวลานะครับ2ชุดนี้เป็นระบบจับเวลา ตัวนี้เขาเรียกว่า 24 น บอกว่าตอนนี้เป็นบ่าย 2 หรือว่า2ทุ่มนะครับเอ้ยเป็นบ่าย 2 หรือว่าตี 2โทษทีนะครับผมเขาเรียกว่า 24 น บอกวันที่ได้นะครับ กันน้ำได้อีก 100 เมตรนะครับ ตัวเรือนกับสายเป็นสแตนเลสสตีลคุณภาพค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ ดูค่อนข้างแข็งแรงปึกดีครับ คือไม่หนักมากแต่ดูรู้สึกว่ามันแข็งแรงนะครับ คือมันเป็นเหล็กทั้งก้อนอะเนาะ เนี่ยเห็นไหมเขียน Casio Solar Technology อันนี้ฝาหลังนะครับ เป็นแบบเกลียวนะครับ กันน้ำได้ 100 เมตร กันสะเทือนได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่อย่าไปทำประเภทตกสูงๆมากๆจนเกินไปนะครับมันเป็นตัวเรือนเหล็กแล้วแบบว่าใช้งานปกติดีกว่านะครับผม เข็มสั้นเข็มยาวนี่มีพรายน้ำให้มาด้วยนะครับกลางคืนมันจะเรืองแสงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนิดนึงนะ โอเคครับ มีตัวบอกระดับพลังงานด้วยครับ มีมากคือตัว H กลางๆคือ M ข้างล่างคือ L เนี่ยเรากดดูได้นะ อันนี้เพิ่งแกะกล่องมาลองดูนะฮะ พลังงานเต็มอยู่นะครับเพิ่งของใหม่เพิ่งเข้ามานะครับเนี่ยลองดูกันนะครับ นี่มะยมนะจะเป็นลวดลายนี้นะครับผมอ่ะขนาดมาตรฐานครับประมาณ 43 มิลก็คือขนาดมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ มือกลางๆ มือใหญ่ขึ้นมานิดนึงใส่ได้หมดนะครับลองพิจารณาดูตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบสไตล์แบบวิ้งวิ้งหน่อยแล้วหน้าปัดเป็นลายๆนะครับ ดูตัวนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับผมสนใจยังไงนะครับ สั่งทางไลน์ที่เขียนไว้ครับ หรือ add จากเบอร์โทรได้นะครับทำให้ถูกโทรมาปรึกษาพี่ได้แล้วกันนะครับ ถ้าดูใน YouTube TikTok ทักมาในนั้นก็ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่ตอบให้นะครับผมเป็นสินค้าใหม่ของแท้ประกันศูนย์ CMG ครับ 1 ปี พร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์มีมาให้ครบหมดนะครับ ถ้าจะมาซื้อหน้าร้านร้านอยู่ในซอยบรมราชชนนี 19 แถวปิ่นเกล้ากรุงเทพเปิดทุกวันครับ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับ สวัสดีครับ